ผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้ลงพื้นที่ติดตามภารกิจการป้องกันชายแดนของกองกำลังสุรนารีในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเพื่อดูภารกิจการป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะคะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังสุรนารีในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2พร้อมด้วยพลตรีสมภพภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีร่วมคณะนะคะแล้วก็บรรยายสรุปถึงภาพรวมสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีโดยผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้เดินทางไปยังฐานปฏิบัติการจอมใจบริเวณปราสาทตาเมือนนะคะในอำเภอพนมดงรักเพื่อสำรวจภูมิประเทศและรับฟังบรรยายสรุปภาพรวมของการปฏิบัติภารกิจของกองกำลังสุรนารีตามแนวชายแดนรวมถึงแผนเผชิญเหตุในการอพยพประชาชนจากเหตุการณ์สถานการณ์ฉุกเฉินนะคะจากนั้นเดินทางต่อไปยังฐานปฏิบัติการป้อมปูนบริเวณปราสาทตาควายค่ะในอำเภอพนมดงรักโดยได้สำรวจภูมิประเทศและรับฟังการปฏิบัติภารกิจของหน่วยในฐานและความพร้อมในขั้นเตรียมกำลังนะคะซึ่งผู้บัญชาการทหารบกก็ได้พบปะพูดคุยให้กำลังใจกับกำลังพลในฐานปฏิบัติการพร้อมขอบคุณผู้บังคับบัญชาและก็กำลังพลทุกนายค่ะที่ได้ทำหน้าที่ทหารของชาติอย่างเต็มความสามารถในการปกป้องแผ่นดินไทยและคุ้มครองความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศชาติให้ดำรงอยู่สืบไปนะคะ ค่ะภายหลังจบภารกิจนะคะผู้บัญชาการทหารบกรวมไปถึงแม่ทัพภาคที่2ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะและนี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้จนถึงเย็นวันนี้ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ